หลังพุทธปรินิพพาน สองร้อยสิบแปด ปี ชะตากรรมของศาสนาพุทธ หลังจักรวรรดิเมารยะยุคสุดท้ายของพระเจ้าอโศกมหาราชจะเป็นอย่างไร พราหมณ์ผู้เป็นมหาอามาตย์จะสามารถทำลายพระพุทธศาสนาในอินเดีย ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้อุปถัมภ์พุทธศาสนาจนยิ่งใหญ่ได้หรือไม่นั้น วันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ปุษยมิตรพราหมณ์ผู้เป็นมหาอามาตย์ได้วางแผนทรยศปลงพระชนพระเจ้าพฤหัทรัตน์ กษัตริย์ชาวพุทธองค์สุดท้ายเชื้อสายพระเจ้าอโศกมหาราช ในราชวงศ์เมารยะ แล้วขึ้นครองราชนครปาตลีบุตรแทนเป็นราชวงศ์สุงคะอันเป็นฝ่ายพราหมณ์ ราชวงศ์สุงคะครองอำนาจอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี ปุษยมิตรสุงคะหรือปุษปตมิตร ปกครองอินเดียระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนคริสต์ศักราช เดิมปุษยมิตรเป็นนายพล และเป็นเสนาบดีของกองทัพแห่งราชวงศ์มรยะ เขาได้ปลงพระชนพระเจ้าพฤหัทรัตน์ จักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์มรยะเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก่อนคริสต์ศักราช แล้วปราบดาภิเษกตนเองเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุงคะ ในประวัติศาสตร์อินเดียปุษยมิตรสุงคะได้ประกอบพิธีอัศวเมธหรือพิธีปล่อยม้าอุปการตามประเพณีของกษัตริย์อินเดียโบราณ เป็นพิธีฆ่าม้าบูชายัญ คือมีการปล่อยม้าอุปการให้ผ่านดินแดนต่างๆ โดยมีกองทัพติดตามไปด้วย หากม้าอุปการได้รับการต้อนรับจากกษัตริย์ในดินแดนที่ม้านั้นผ่านเข้าไป ก็แสดงว่ายอมโอนอ่อนยอมเป็นเมืองขึ้น แต่หากมีการขัดขืนก็จะใช้กองทัพเข้าโรมรัน เสร็จแล้วก็จะนำม้านั้นกลับมาฆ่าบูชายัญ ทำให้พระองค์สามารถนำดินแดนทั้งหมดทางภาคเหนือเข้ามาอยู่ในอำนาจการปกครองของพระองค์ได้สำเร็จ อาณาจักรของพระองค์ได้ขยายออกไปไกลถึงชลันทรในปัญจาบดังจารึกของสุงคะที่ค้นพบที่ชลันทร คัมภีร์ทิวยาวทาน ระบุว่าอาณาจักรของพระองค์กว้างใหญ่ไพศาลไปจรดสาคละ ปุษยมิตรสุงคะเป็นพระมหากษัตริย์นับถือศาสนาฮินดู ทรงเป็นปฏิปักษ์ต่อชาวพุทธและกดขี่ข่มเหงศาสนาพุทธอย่างรุนแรง ในตำนานชาวพุทธเล่มหนึ่งบอกว่า พระเจ้าปุษยมิตรทรงใช้มาตรการหยุดยั้งการเผยแผ่ของศาสนาพุทธ โดยถือว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของบรรดาโอรสของเหล่าสากยะ และทรงเป็นผู้ทำลายล้างศาสนาที่มีความโหดเหี้ยมมากที่สุด ในทิวยาวทาน ตำราอโศกาวทานระบุว่า ปุษยมิตรสุงคะ ได้ทำลายสถูปและวิหารทางพระพุทธศาสนาที่สร้างโดยพระจักรพรรดิอโศกไปเป็นจำนวนมาก และพระองค์มีแนวโน้มที่จะทำลายผลงานทั้งหลายของพระเจ้าอโศก เหตุเพราะต้องการมีชื่อเสียงดั่งพระเจ้าอโศก เพราะเสนาบดีให้คำแนะนำพระองค์ว่า ตราบเท่าที่ศาสนาพุทธยังคงเป็นศาสนาหลัก พระองค์คงไม่มีวันที่จะมีชื่อเสียงเท่าพระเจ้าอโศก บรรพบุรุษที่มีรับสั่งให้สร้างสถูป แปดหมื่นสี่พัน แห่ง และที่ปรึกษาคนหนึ่งบอกว่า พระองค์สามารถมีชื่อเสียงด้วยการทำลายศาสนาพุทธ จากนั้นพระเจ้าปุษยมิตรพยายามทำลายอารามกุกกุตาราม แต่กลับรอดได้โดยบังเอิญ จากนั้นจึงเสด็จไปที่สาคละทางตะวันตกเฉียงเหนือ ตำราคริสตศตวรรษที่สองมีตำนานเล่าว่า พระเจ้าปุษยมิตรเผาคัมภีร์พุทธ สังหารพระภิกษุและทำลายอารามห้าร้อยแห่ง ทั้งในและรอบแคชเมียร์ โดยมีบรรดายักษ์กุมภัณฑ์และปีศาจตนอื่นๆสนับสนุนการทัพนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อพระองค์เสด็จถึงต้นโพเทวดาที่อยู่ในต้นนั้นแปลงกายเป็นสตรีและสังหารพระองค์ และในสมัยกลาง กล่าวถึงกษัตริย์ที่ชั่วร้ายและโง่เขลานามว่ากอมิมาคิว แปลว่าพระพักโค หรือกมิสแฮนเดอร์ แปลว่าโกมินวัวตัวผู้ ผู้ยึดดินแดนจากตะวันออกถึงแคชเมียร์ ทำลายอารามและสังหารพระภิกษุ ท้ายที่สุด ทั้งพระองค์กับบรรดาขุนนางเสียชีวิตจากหินบนภูเขาตกหล่นทับ นักเขียนบางคนระบุกษัตริย์องค์นี้เข้ากับพระเจ้าปุษยมิตรกันเลยค่ะ ราชาปุษยมิตรได้ทำลายพระพุทธศาสนา เผาวัดกำจัดพระภิกษุสงฆ์ โดยถึงกับให้ค่าศีรษะแก่ผู้ฆ่าพระภิกษุได้รูปละหนึ่งร้อยทินา ราชาปุษยมิตรทำลายพระพุทธศาสนาไม่ได้มาก เพราะครองดินแดนของราชวงศ์โมริยะไว้ได้เพียงบางส่วน เพราะพระพุทธศาสนาแพร่หลายมั่นคงในศรัทธาของประชาชนแล้ว ประกอบกับราชาผู้ครองอาณาจักรอื่นๆ ซึ่งตั้งตัวขึ้นในสมัยเมื่อจักรวรรดิของพระเจ้าอโศกมหาราชกำลังสลายตัว ได้ทรงเลื่อมใสและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่สำคัญ ได้แก่พระเจ้ามิลิน กษัตริย์ชาติกรีกหรือโยนก ครองนครสาคละในอาณาจักรบากเตรียแถบคันธาระ และปัญจาบตะวันตกเฉียงเหนือของชมพูทวีป พระองค์ทรงเป็นปราชญ์และได้โต้ตอบปัญหาธรรมกับพระนาคเสน แล้วทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตามเรื่องที่ปรากฏในมิลินทปัญหาค่ะ พระพุทธศาสนาได้รับการทำนุบำรุงรุ่งเรืองแบบศิลปกรรมกรีกผสมอินเดียที่เรียกว่าแบบคันธาระ และก็เริ่มเกิดมีขึ้นด้วยอาศัยศรัทธาในพระพุทธศาสนา สันนิษฐานว่าเป็นยุคแรกที่มีการสร้างพระพุทธรูปด้วยค่ะ ส่วนทางทิศตะวันตกและทิศใต้ลงมาคือในภาคกลางของอินเดียทั้งหมด ก็มีอาณาจักรที่ตั้งตัวเป็นอิสระขึ้นและรุ่งเรืองต่อมา คืออาณาจักรของกษัตริย์ราชวงศ์สาตวาหนะ แห่งอานธระ ซึ่งมีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่เมืองอมราวดี อาณาจักรนี้เริ่มก่อตัวขึ้นในปลายราชวงศ์เมารยะ ตอนที่จักรวรรดิอันสืบมาแต่พระเจ้าอโศกมหาราชกำลังจะสลาย ได้รบชนะกษัตริย์แห่งมคธ เมื่อพุทธศักราช สี่ร้อยห้าสิบห้า และมีอำนาจรุ่งเรืองอยู่ต่อมาประมาณสามศตวรรษค่ะ กษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์นี้เป็นมิตรกับพระพุทธศาสนาค่ะ และหลายพระองค์ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง เป็นยุคที่ประชาชนนิยมสร้างและบูชาสถูปเจดีย์ มีวัดวาอารามมาก และศิลปวัฒนธรรมรุ่งเรืองยุคหนึ่ง อันทางพระพุทธศาสนาที่ได้รับบรมราชูปถัมภ์จากกษัตริย์วงศ์นี้คือ สารจี อมราวดีเป็นต้น เทพเจ้าองค์ใหม่ได้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาในศาสนาพราหมณ์นั้นคือพระวิษณุ พระนารายณ์ และพระอิศวร ในยุคต่อจากนี้ตลอดเวลาระยะยาว พราหมณ์ได้พยายามล้มล้างพระพุทธศาสนาเรื่อยมาด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งอย่างรุนแรงและอย่างละมุนละม่อม รวมทั้งการสร้างนารายณ์อวตารปางที่เก้า ที่เรียกว่าพุทธาวตาร หรือที่พราหมณ์เองเรียกว่าปางมายาโมหะ และศิวะอวตาร ตลอดจนตั้งคณะนักบวชฮินดูขึ้นมาเลียนแบบสังฆะ และชาวฮินดูสร้างเทวาลัยบางพวกวางรูปพระนารายณ์ไว้ตรงกลาง แล้วบางแห่งก็เอารูปพระพุทธเจ้าไปวางไว้ข้างๆให้เป็นบริวาร จบแล้วค่ะ หวังว่าจะสนุกและมีสาระประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟัง วันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ